โอเค สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือขั้นตอนขัดสีนะครับ เราได้ลงน้ำยานะครับ ขัดสีรถนะครับ ตอนนี้ น้องๆนะครับกำลังขัดอยู่นะครับ ขัดลบรอยนะครับ น้ำยาตอนนี้คือลบรอยพวก รอยขนแมวนะครับ แล้วก็คราบยางไม้ยางมอตอยนะครับ แล้วก็คราบละอองสีนะครับ ที่ติดอยู่บนพื้นสีรถนะครับ ที่เป็นสากๆนะครับ เราขัดนะครับให้เงา ฉ่ำไปเลยนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะออกมายังไงนะครับ ใช้เวลานานมากนะครับ ขัดซะเงาสีนะครับ ขั้นตอนแรกเราขัดดินน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ขัดสีไปตอนนี้เข้าขั้นตอนที่สามแล้วนะครับ ขัดรอบที่สามแล้ว นะครับ นี่เราป้ายลงน้ำยานะครับ เป็นน้ำยา สาม เอ็ม นะครับ น้ำยาขัดสีอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ว่าเสร็จแล้วนะครับ ผลงานจะออกมายังไงนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ